ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
FC ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณอะไรนะครับ
นุชค่ะ
คุณโนดตอนนี้เราอยู่บ้านไหน
อ่า บ้านเมืองทีค่ะ
บ้านเมืองทีเมืองทีไหนมีหลายเมืองที
เมืองทีดอนชมพูเมืองทีปอปอ
เมืองทีดอนยาปูป้อปอเมืองทีเนาะเฉพาะเมืองทีเนาะ
อ่า จ้ะ
เขามาพูดตรงๆเขามายากอยู่ <laughs> เคยมีลูกศิษย์สมัยมาอยู่สีสุขเขามาแต่ก่อนโอ้ขี่ละโลกมากจะในทางเขามารู้สึกดีไม่เคยมาเกือบ20 ปีละ วันนี้ก็คุณนุชจะ นำเสนออะไรเนาะวันนี้ได้ข่าวนำเสนอของส่งกรุงเทพเลยนะครับ
ส่งชลบุรีจ้ะ
เอาส่งชลบุรีมันคืออะไรนะครับไกลๆ
จ้ะ อ่ามันเป็นใบมะกรูดเอาส่งโรงงาน
ใบมะกรูด ใบมะกรูด
จ้ะใบมะกรูด
ใบมะกรูดธรรมดานี่เนี่ย
จ้ะ
เอาไปส่งโรงงานอะไรครับ
โรงงานมาม่าจ้ะ
โรงงานมาม่า
จ้ะเครือสหพัฒน์อยู่ชลบุรีอ่ะ
เอามันไม่ใช่อยู่กรุงเทพเนี่ย
ไม่ได้อยุ่กรุงเทพจ้ะ
อ๋อสาขาที่เขาทำก็อยู่ชลบุรีเลยเนี่ย
จ้ะ
โอ้แล้ว เขาเดี๋ยวไปถามวิธีการของคุณนุ่นเดช หายังไงส่งยังไงเขามาติดต่อยังไงหรือเราไปยังไงเราเล่าให้ฟังครับ
ไม่ เขาไม่ได้มาติดต่อเราอ่ะวิ่งหาตามบ้านเอา บ้านใครปลูกแล้วก็เขาไปถามเขาว่าเขาขายไหม
อ๋อ
เราก็ดูว่าต้นมันใบมันพอเอาได้ไหม
เขาเอาได้คือมันสวยมันงามมันเต็ม
มันใช่ถ้าใบมันไม่สวยมันจะเป็นแมงแล้วมันจะเป็นใบสนิม
มันก็ไม่เอา
ไม่เอามันเอาไม่ได้
ปกติเราไปตีราคาต่อต้นหรือว่าเราคิดเป็นโลให้เขาจ้าง
ต่อต้นต่อต้น
สมมติเลยๆนะ สักต้นเท่าอันนี้ อูยุเต็มสวยงามสมมติเราตีประมาณจากบาท
ต้นถ้า อย่างต้นไผ่อะเป็นพุ่มอย่างนี้นะ
เอาต้นไผ่ เห็นไผ่นะครับต้นไผ่นู่นเต็มอู้อย่างสวยงามเหมือน
อ่า ต้นขนาดนี้เต็มที่แล้วก็200
200
จ้ะ
แต่นี่เรา พอเห็นปุ๊บเราก็ตัดโชะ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 เหลือตัดต่อ
ไม่ไม่ไม่ตัดแต่งกิ่งเอาจ้ะ
อ๋อแต่ให้มีใบเหลืออยู่เบื้อง
ใช่
อ๋อ แต่นี่เราก็เอาแต่ใบจิกก็ก้านมาแล้วก็มาตัดเนาะ
ใช่ตัดแต่งกิ่งออกมาแล้วก็คนเก็บก็เก็บ เก็บเสร็จแล้วก็มาให้ชาวบ้านเขาตัดไอ้เด็ด
อ๋อจะมีเข้ามาเดี๋ยววันนี้เด็กข่าวเย็นๆจะมาเขามา
เอามาให้เขาเด็ดไป เขาเด็ดเสร็จแล้วเขาจะเอามาทำกันนี่ แต่ถ้าที่คนเด็ดน่ะคือเด็ดอยู่พี่ไม้
ทำอะไร มันหลายทอดนะไปเด็ดอยู่พี่ไม้
ใช่
แล้วเขาเอามาส่งกันนี่
ใช่เราเอามาทำบรรจุถุงกันนี่
อ๋อบรรจุถุง
บรรจุถุงคือใส่ถุงแดงแบบนี้
นี่ เอาใส่ถุงแบบนี้เนาะ
จ้ะ
ให้มันในอากาศโปร่งๆแบบนี้เนาะ
ใช่
ใบยังเขียวปัดอยู่เนี่ยยังสดๆอยู่เนี่ย
เขียว จ้ะ
สมมุติเราเก็บวันพุธวันนี้เก็บจักโมง
เราไปตัดวันนี้เราตัดวันนี้ให้เขาเด็ดวันนี้เด็ดวันนี้
สายๆ
เที่ยงคืนตีหนึ่งก็ออกไปส่งเขา
ไปถึงไปชลบุรีไปถึงเช้าพอดี
จ้ะไปถึงเช้าพอดี
เขาก็มันก็คงยังไม่เหี่ยวไม่เน่าเนาะ
ไม่ไม่
ยังสดๆอยู่ต้องพรมน้ำหมดไปปะ
มันก็สด ไม่เราก็แค่ล้างแค่ตอนเราทำมันจุถุงแค่นั้นเอง
อ๋อแต่เหลือแต่ใบอันนี้ใช่ไหมเหลือแต่ใบ
เหลือแต่ใบจ้ะ
ส่วนราคาได้ว่ากันยังไงเราสมมติอันนี้เราเกี่ยวกับชาวบ้านเนาะไปรับซื้อมาเนาะแล้วถามต่อนิดนึง
ใช่
ถ้ามันหมด เราจะไปตะเวนดูกันไหนดึงไหม
หมายถึงว่ามะกรูดมด
อ่า
ไม่มดจ้ะเพราะว่า
มะ <laughs> จริงๆอะ โอ
เราจะตั้ดอย่างสมมติว่าตัดหมู่บ้านนี่ใช่ไหม
ครับ
ตัดหมู่บ้านนี้มดปุ๊บเราก็ไปตัดอีกหมู่บ้านนึงตัดอีกหมู่บ้านนึงแล้วก็ไปตัดอีกหมู่บ้านมันจะวนกันอยู่เงี้ย
อ๋อ ตอนนี้เรามีเป้าจากหลายหมู่บ้านเนาะ
ก็ตัดทั่วจ้ะ
โนนสูงพี่ไม้หรือไปกันไหนดึง
ไกด์ก็ไป
อ๋อ
ซีคิวก็ไป
เหรอ
แถวแก่งสนามนางก็ไปหมด
โอ้
ถ้าแถวนี้ใบมันไม่สวยเราก็ออกไปข้างนอกไปข้างนอกพื้นที่
อ๋อเขามาสวนนี่ใบแบบนี้เนาะใบเหยียดใบอะไรเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ถ้าคนนุ่นสูงเองสมมติคนนุ่นสูงเด้อ แถวไหนก็ตำบลเองตำบลไหนก็แล้วแต่อันนี้เราอยู่บ้านบางทีตำบลดอนพูเนาะถ้าเขามี เราเขาอ้าวคุณนุชมาดูบ้านนี้บ้านฉันดามันสวยเจน
ได้อย่างนั้นก็ได้
แกจะมาซื้อฉันไหมอะไรเงี้ย
อย่างนั้นก็ได้
แต่คือ แต่บอกว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนนะถ้าใบเป็นสนิมฉันก็ไม่เอานะต้องตกลงกันก่อนถ้าให้ฉันก็ที
ใช่เราต้องไปดูใบก่อน
ให้200เอาไหมพอใจแต่เราเป็นคนกำหนดเองเนาะ
จ้ะ
เราต้องคำนวณกำไรขาดทุนไป
เพราะว่ามันมีหลายเจ้าที่เข้ามาซื้อไม่ใช่ว่ามีเจ้าเราเจ้าเดียว
อืมเนาะ
บางทีเขาก็ซื้อตัดราคาเรา
ก็มี
อ่าแต่พวกเขาจะซื้อแบบ
อ๋อ
เอาไปมัดกำน่ะมันจะเขาจะเลือกใบสวยไหมใบไม่แก่มากไม่อ่อนมากพอดีดี
อ๋อ อ่า
เขาก็เอาได้แต่ของเราต้องเน้นใบแก่
อ๋อใบแก่เน้นใบแก่นะครับใบอ่อนมักจะไม่เอา
ใช่ใบอ่อนมาเราเด็ดมาปุ๊บมันอัดกันมากมันก็เน่ามันพาเขาเน่า
อ๋อ แต่ว่าถ้าเกิดชาวบ้านเองมันสูงเนาะ จะมาโทรหาคุณนุชมาช่วยดูหน่อย
ได้อย่างนั้นก็ได้จ้ะ
ได้อยู่เนาะ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
080
080
053 7280
053 7280
จ้ะ
ยินดีที่จะไปดูตีราคา มะกรูดเนาะ
จ้ะ
ผมเห็นบางบ้านเนี่ยพูดตรงๆนะ มันเก๊กามันโลกไม่รู้จะไปขายตรงไหนขาย
ไม่บางบ้านเขาก็ไม่ขายเขาปลูกหลายๆหลายๆต้นบางบ้านเขาก็ไม่ขาย
ทำไมล่ะ
เขากลัวตาย
อืมจริงอะ
จริง
โอ้แต่นี่เรามีตลาดอย่างเดียวส่งอะไรนะโรงงานอะไรมาม่าเนี่ย
โรงงานมาม่า
มาม่าจริงๆเนี่ย
จ้ะ
ชลบุรีเนี่ย
จ้ะ
ยี่ห้อมาม่าเนี่ยไม่ใช่ไว้นะ
ใช่ยี่ห้อมาม่า
โอ้โหเดี๋ยวเพิ่งรู้นะเนี่ยบ้านเองก็มีของดีมีก็เลยเป็น
มาก่อนแถวบ้านเรากระทำแต่ว่าคนเฒ่าเนาะเขาก็หมดแรงน่ะ
จริงอะ
เออ เราก็เลยย้ายไปที่ไม่
เอาเป็นแรงอยู่ที่ไม้เนี่ยอ่ะตรงไม่ใช่มาอยู่ที่นี่
ปกติอ่ะเราทำอยู่บ้านเรา
อ่า
ที่นี่ คนเฒ่าเนาะคนเฒ่าเขาหมดแรงเขาก็เหนื่อยอ่ะบางทีมันเซ็ตดึกนะ
อ่า
ตี 1ตี 2ตี 3บางทีก็เช้า เราเด็ดอ่ะ
อืมเราตอนนี้ไปรวมสาขาที่ไม้
ตอนนี้ไปทำอยู่ที่ไม่
มีเครือญาติอยู่เนี่ยหรือมีสาขา
ก็ไปตัดมะกรูดแถวบ้านเขาเขาก็เลยบอก
ออกมาทำนี่เลย
อยากหางานทำ
อ๋อ
เขาก็เลย เอางานใหม่ทำหน่อย
อ่า
ก็เลยลองให้เขาทำดูเขาก็เลยทำได้
โอเคเอาเรามาดูนี่นึงอันที่เอิญอันนี้มันเสียนะครับเวลาและ
อันนี้ มันเสียแล้ว
อยากมาดูกันเด็ดนะครับอันนี้กับเวลาเด็ดกับเด็ดเป็นใบแบบนี้เนาะ
จ้ะ
อันนี้เหมือนกับจะใบอ่อนไปไหมผมมองดู
ไม่อ่อนแต่ว่า มันเขียวแต่ว่า มันเป็นเนี่ยมันของเก่าไง
อ๋อแล้วไม่ส่งไม่ทันเนี่ยมันจะ
ไม่ใช่ส่งไม่ทันมันเหลือโรงงานถ้าเหลือ เกินกิโลเขาก็ไม่เอา
หมายความว่าไง
หมายถึงว่าอย่างสมมติว่าเขาเอาแค่200
200 กิโล
เราเผื่อไป250
อ๋อ
เขาก็ไม่เอานะเศษ
อ๋อนี่เศษมันจะตีกลับ
ใช่เพราะว่าเราต้องเอาไปเผื่อมันแห้งเผื่อมันอะไรเพราะว่ากว่าจะไปถึงเขาอะ
อ๋อ
ลมมันโกกมันต้องแห้งอยู่แล้ว
มันไม่ได้ปริมาณที่เขาต้องการ
ใช่แต่ตัวเราชั่งไปพอดีที่เขากะ
โอ้